เงียงดีๆเงียงดีๆเงียงดี
เงียงเงียง
เงียงมาทางนี้เงียงมาทางนี้
ๆตบยุงตอนนั้น
<laughs>
<laughs> แปะ
เอาตัวยุงแท้เลย
ฮะ
ตัวยุงแท้เลย
ตบแท้แล้ว ตบอยู่หูนี่
<laughs> มื้อนั้นน่ะ
เอ อ
ตอนนี้เวียงตบยุงแท้โอ้เนาะ
ตบยุงแท้โอ้
มื้อนี้เลย
เออ เอาสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนเนาะตอนนี้บุญยูอยู่นำน้องบุญยัง อ่ามาเที่ยงให้เที่ยงนามาลิ้นนำน้องบุญยังอยู่พี่พี่น้องอยู่หน้าพ่อเฒ่าเพิ่นพี่
เที่ยงให้เที่ยงนา เอาจอกนะบ่ได้กินน้ำ
อ่าพอดีเพิ่นก็
พอดีเพียงไงเพียงนา
เฮ็ดเวียกเฮ็ดว่า
พี่เพาะจอกนะ จอกที่เด็ก
อ่า มาเมื่อกี้ก็มาลิ้นนำดนเติบเนาะผู้ใดที่อ่าเข้ามาแล้วอยากเห็นบุญยูกับโบซ่อนเดินทางเข้ามาแต่หนทางพุ่นก็เขาไปกดลิงก์อยู่ลุ่มนี้
บัดมาอันสรุปโมจีน
เออกดลิงก์อยู่ลุ่มนี้พวกเขาเดินทางมาแต่พุ่นก่อนที่มาฮอดนี่บ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ย เออมาแล้วก็มาโอมาลมมาลิ้นมานี่นี่ อ่ามาถ่ายวิดีโอลิ้นอยู่นี้เนี่ย เนาะแล้วก็ อ่าตอนนี้เพิ่นก็
เอาแม่น้องโทรศัพท์น่ะ
เริ่มเฮ็ดเวียกแล้ว จุดประสงค์ที่บุญโยมานี้เนาะบุญโยกับบ่ซ่อนมานี้ก็แม่นนำเอา
พอแล้ว ชดฮอน
นำใจจากผู้ใหญ่ใจบุญมามอบให้น้องบุญยังเนาะ อ่าหลายท่านเลยพี่น้องหลายท่าน อ่าซึ่งว่าสิเป็นท่านได้ก็บุญโยก็ได้แจ้งอยู่ในวิดีโออยู่รูปนี้เนาะเป็นจำนวนเงินก็หลายเติบเลยพี่น้อง โอ้ หลายคนเอาให้เนาะเท่าใดเมื่อกี้ตามรวมได้นะ รวมมึงดู
บ่ได้รวมเทื่อ
เป็นรวมตัว
บ่ได้รวมเถื่อ รวมกับตัวเก้าได้ไร
อือฮึ
นี่ นี่แม่
<laughs> เออเด้อยู่นี้ก็มีน้องไส้บุญเด้นี่ น้องไส้บุญเบิ่งไปถ่ายรูปน้องไส้บุญอีกวันนึงก่อนน้องไส้บุญกินนม เอาออกมาจากนมเบิ่งเป็นไง เอาเบิ่งถ่ายเหรอ
แงะๆเลยเนี่ย
แอกแอกแหละวันนี้เนาะ อ้าว น้องไส้บุญบุญยังมาถ่ายรูปน้องไส้บุญเดี๋ยวมาสิถ่ายรูปให้มาพี่
เอายัง
อ่ามานั่งนี้นั่งนั่งแม่นี้
เอาโทรศัพท์
นั่งลง เออนั่งลงนั่งลง นั่งดีแท้ๆโอ้
นั่งแท้ๆไหมจังไรแป๊ดๆเก่าๆเลย
นั่งดีๆแม่นั่งนั่งเออ นั่งลงแม่
นั่งที่แท้นั่งลงเออ
เออ
เฮ็ดแบบนี้ยังนั่งแบบนี้
นั่งแบบนี้คือเก้าอยู่
เขาจะนั่งแบบนี้เองนั่งแบบนี้
อ้าวคนบ่คือหมู่เนาะ ยิ้มว่าปะเนี่ยนั่งแล้วอ่ะ
นี่เฮ็ดซุปเปอร์ไหม
บอก
ต้องเริ่ม
ให้เราบอก
ฮะ
ให้เราหนึ่ง
อืมได้แล้วถ่ายรูปอีกวันนึงก็ได้พี่น้องเด้อ
เมี่ยง
นั่งดีๆไหมพี่พี่ถ่ายรูปพี่
นม อันนั้นเป็นนมนมนักกระ
นั่งดีนั่ง
หนึ่งสอง
ซอย
ให้เรา
อ่าเรียบร้อย
งามบ่
โอ้บดแล้วปัญญาบัดสิกูเขาแล้ววะคักแท้
อืม
ขี้ไรตอนออกไปมาใหม่นี่บดก่อนเนาะ
เบิ่ง
อ่ะเหือออกนิดนึงค่อยแดดมากก็ได้
นมเมี่ยง
ยานแต่ฝน
มันแต่ซอยอีกินก็
นะตก กินทุ่งเหงื่อนะ
สองสี่
แล้วกัน
หนังไส้บุญ
นี่นี่มันรักขนมก็แล้วนี่ทับทิมอยู่นี่
อันนี้บรรยากาศอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยอยู่หน้าพอเท้าอ่าของบุญยังโอ้งัวตัวใดตัวบักใหญ่ คุณน่ะความงามพี่น้องธรรมศาสตร์
ฝากมา ตามแม่
เที่ยงอยู่กองหลักไฟใหญ่นั่นแหละใหญ่กว่าหมู่ก็มันลักตัวนี้แหละ
คัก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 
รักตัวนี้บ่
มั่วมีแต่ตัวงามๆอ่ะ
ตุ้ยตุ้ยมันมันเนาะ
อ่า เดี๋ยวมันสิย่างเอาไปลงลงลุ่มให้พี่น้องเบิ่ง
เอายาบ่อึดเนาะ
อ่าเบิ่งอันทุ่งไร่ทุ่งนาอีกบัดนึง
นอกป้าคุณโอ้เอาป้าแก้มก้อนไปเมื่อน่ะ
อยู่ทงไห้อยู่ทงนาอยู่ทงไห้อยู่ทงนา
กินได้ ตอนนั้นก็มาดิ
เบิ่งเร็วนะขึ้นพี่เด้ <laughs> บุญยังเอามาก็มูนเมื่อกี้ว่าแต่ห้าร้อยก็บ่มี <laughs> ห้าร้อยก็บ่มี
มามูมาเบี้ยนะโอ้
ห้าร้อยกิฟก็บ่มีว่าซ่อนเร็วนะพี่เด้อ
ห้าร้อยกีบกับผมมีตู้เฮา
จักโตง่วน่ะ ฮะ จักโต
มีสินฟ้านทอม แม่นบ่เนี่ยยังจับอันนี้นะเอาสินฟ้าน
มีง่วจักตัวพะเท้าน่ะ
ตัวเขาแม่จับหูมันไว้หูจับหูกระต่ายไว้จับให้เขาเบิ่ง
สิบสี่สิบห้า เนอะ จักโต
จับยกขึ้นหูกระต่าย
พอเท้ามีง่วจักโต
สิบห้าโต
สิบห้า
สิบห้าตู้
สิบสิบห้าสิบสี่สิบห้าโต
สี่สิบห้าโต คือยังว่า
เบิ่งไปถ่ายอ่ะนะออมหอบนี้ แถวนี้เขาจะเฮ็ดมักโม่เบิดแหละพี่น้อง เออมักโม่เบิดพุ่นน่ะส่วนมักโม่ อ่ากันที่ว่ามันก็งามสมควรเลยเนาะ
ตั้งคนก็บ่ได้เกี่ยวบ่แล้วเทื่อ
เบิ่ง เอาพี่น้องย่างมาผีก่อน อ๋อธรรมศาสตร์บ้านเฮา มีลกเป็ดลกไก่ ลกหมูลกเม้น ขอกหมูขอกเม้น มันงามแล้วมีแต่ใบเนาะ โอ้รถไถมันปั้นแล้วก็มันก็เฮ็ดคูขึ้น โอ้คักแท้พี่ ธรรมศาสตร์อีหลี นี่ เจ้าเลี้ยงหมูอีก เศรษฐกิจ อยู่แบบสบายแท้เนี่ยนี่ คักเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ น้องป่า บ่นั่น คักคักคักเรียกปล่อยป้าบ่พี่เนี่ย
ปล่อยนี่
ปล่อยนิดนึง
กินตั้งน้ำเปรี้ยว
เออ ปล่อยปลานิลเนี่ยปลาปัก ปลาส้มกันเลย โอ้ต้นมังหุงอยู่ทางนั้นคักมังหุงนะ พี่น้องเอ้ย คุณนะ เสาไฟฟ้าแห่งสูง
มาหน้าละมาเอาป้าแก้ม น้อง
ฮะ
<laughs> น้อง
ปลาน้องนี่นะ ย่างเลาะเลยพี่น้องย่างเลาะเลย เอออัน บุญยูว่าเอออันมีคนอันโทรมาห้าเออบ่แม่นโทรมาห้าเขาจะส่งข้อความมาบอกมี เอฟ ซี นะว่าโอ้แมวของข่อยก็มักบุญยูได้ว่าซั่น มักบุญยูไล่ แมวก็มักเบิ่งคลิปข่อยว่าเด้เห็นไหม <laughs> นี่เสียงบุญยูละมาโลดเด้ว่าซั่นโอ้แนวนั้นก็มีบ่ พี่น้องเอ้ย อ๋อตัวธรรมศาสตร์ธรรมเส้นอีหลี เบิ่ง สุดยอดเลย น้องปลาน้องปู โอ้ไม้นี่มีแต่ไม้ดีเด้ไม้ ไม้หลักหัวนี่
ลองคน
ไม้นี่ไปตัดอยู่ใส่
อันเขาเฮ็ดส่วนมักแตงตะกี้แล้วเขาเอามาเสียบหัว
เออ
ตัด
ตัดมาแต่ใส่แต่พุ่นบ่
แม่นแหละ
ไม้ดีเด้เนาะไม้นี่เนาะ
ดีว่ะ
ไปเฮ็ดฟืนเฮ็ดหยังให้คักเลย อ๋อโถ่ อายุจักปีแล้วเจ้าน่ะ
ห้าสิบปลายละ
ห้าสิบพอได้
ห้านั่นแหละ
ห้าสิบห้ายังธรรมดาเนาะ ยังพึ่งฟังอยู่ห้าสิบห้าน่ะ ขัดเจ็ดสิบแปดสิบแล้วยอมแล้วก็ <laughs> หกสิบเจ็ดสิบแล้ววะ โฮบเขาโฮบเขา
เจ้านั่นพูดนะตัวนั้น มากเขาละ
มือนี้แล้วอยู่เนาะ ยักยากเลยเราคนสำนี้เนาะ
บ่แล้วดอก วันนึงก็ไปเกี่ยวเลย
ใช่
ยังอยู่เทิงอยู่เด้
เกี่ยวอีกไว้เด้
เกี่ยวกับแบกคือกัน
คันซ้ำนี้แท้คันลมบ่อยๆสินี้ก็พอได้อยู่ แต่ว่า
ข้างหน้าอยู่บ้านมึงเกี่ยวแล้วนั่นสิ
หยัง แต่ว่ามันยากกว่าได้เพราะว่าคนไกลเนาะ บ่คือ
เดี๋ยวแต่รถเหรอ
ฮะ
รถวิ่งเลาะนี้เนี่ย
รถซิงเนี่ย
ตรงนี้มันเป็นในนี้ไล่ระปากการถละ
อืม รถซิงเลาะนี้ได้อยู่ดิ เอาก็จำเป็นแล้วว่ารถซิงมันเลาะก็ดีแล้ววะ บ่เมื่อย
มันอยู่ไหนเนี่ย
เอากล้องเอาพี่กล้องนึงวะ
มีบนกองเลยว่าเป็นเป็นหัวกอกหัวไปเลยเขาว่าจะกองเป็นกองนึง
อืมกล้องพุ่นก็บ่ได้คนหลาย
ต้องกองเลย
ฮะ เออ เบิ่ง พาพี่น้องเลาะทางนี้อีกก่อน อ๋อทุนนะ นี่แหละพี่น้องชีวิตเอ่อมีความสุข ความสุขของชาวนา
อยู่ในงามสุดเลย
ฮะ เนอะ เดี๋ยวพี่วิววิวดีสุดเนอะ อ๋อตัวได้งัวตัวบักย่าง ตัวบักตุยๆ นั่นน่ะ งามแท้ๆวิวดีดี เบิ่งสิให้พี่น้องเบิ่งอัน บ่บ่อนไฟฟ้าแห่งสูง เขาเจ้าก็ ก้านไว้บ่ โอ้เป็นเดินนี่แม่นเบิดนี่เนาะ บริเวณอันนี้ โอ้ วิวดีโคตรๆเลยพี่น้องเอ้ย เชื่อแต่มันลุบในนึงเนาะเที่ยง คันบ่แม่นนั่นเสาไฟฟ้าอยู่นี่มันตั้งอยู่พี่นี่ป้า โคตรคักเลย จนมักโมหมดตัวนั้น อ่า สุดยอดสุดยอด วิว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  หอบข้าวหอบข้าว โอ้อยู่เทิงพี่เฮ็ดเที่ยงซะเทิงพี่คักเอาเนาะ คันบ่หม้อไฟฟ้าเนาะ
ใส่กันเด้อครับเข้าใส่กันเด้อ
เขาจะบ่ให้นั่นติบ่ให้มาหม้อนี่ละติ
แน่เขาฟังหลักเทศอันนี้
เออ
กันปลูกปลูกอันประมาณมอง สามเมตรขึ้นเขาบอกเขาปลูก
เออ
กล้วยมันยังตามอันหลักเทศลงมาแต่ได้
เออ
กันบอลหลักเทศเนี่ยขึ้นไปแล้วปลูกยังบ่ได้
เขาบ่ให้ปลูก อืม
ปลูกเที่ยงปลูกยังก็คือกันหมดตัวเขาบ่บ่เฮ็ด
อืม
ปลูกไม้สู้คนดาวก็ตัดออกหมด
เออ
ไปหม้ออันหลักเทศนั่นแหละ
บ่ให้ไปหม้อเนาะ
แปดสิบ แปดสิบบ่ตั้งค่าหันมาหาลักหันนะ
เออ
บ่เคยเฮ็ดหยังนะอันแนวแนวสูงคือมะกล้วยคือหยังบ่ปลูก
เออ
แต่เฮาปล่อยสัตว์พอได้ แต่มันเรื่องไม้สูงบ่บ่เคยเฮ็ด
อ่า
ปลูก
เขาบ่อยาก
แต่ไม้สูงเขาก็ตัดออกหมด
เออบ่อยากบ่อยากมันยากเนาะคันมันยากสูงมันยาก
ปลูกเทียบปลูกหยังก็ปลูกได้แหละคัน กายหลักเขตไปทางเทิงนะมอสายไฟนะ
เออ
เพื่อมันสายไฟยันหัวยันสัตว์คนเหรอ
ยามฝนมาเนาะ
แม่น
โอ้มันก็เสียดินเฮาเนาะ
โอ้สุดยอดแล้ว
เนาะ ผ่านสวนเฮา
วันนั้นก็เขาให้เงินเท่าไหร่สามล้าน สามล้านปลายอันนั้นนะ
ต่อปีบ่
เขาให้หมดหมดตลอดเลยแหละ
โอ้ย ดินเฮา
แท้บ่ว่าแล้วอันลุกขึ้นนะ
เออ
คันเฮาเข้าเข้าในแต่ละปีแต่ละปีเขาก็ได้หลายเติบเลยโอ้ฟาซิลี่นะ
เออ
แต่มันหักเป็น
โอ้คันคันบ่มาผ่านนี้แฮปลูกเที่ยงอยู่เทิงหันบักคักแล้วเนาะ
แม่นตะกี้เขาก็ปลูกอยู่เทิงแหละ
แล้วเขาเอาให้ออก
เออคันเราปลูกหม้อแล้วก็ให้มั่งออกหมดออก
โอ้
ของทางการเนี่ย รัฐ
โอ้
ให้ปลูกหม้อแล้ว
เอาไปทางอื่นบ่ได้บ่สิมาหาสิบ่ค่อยเที่ยงเฮ็ดเที่ยงนี้
จำเป็นนะ
อ้าว
คันเราได้ปลูกปลูกก้อนพอมาตำลังเขาก็ได้มั่งออก
อืม
ไปเสียค่ามันค่าเอามั่งออก
อ๋อบ่คักแล้ว
เลยเด้ กงมาหุ่งเนี่ยอ๋อแพงเติบก็กงหุ่งเนี่ยเขาซื้อเอาหมดนะ แต่เขาให้ค่าหมดความที่หมดนะ
อืม
กงหุ่งก็มันยังก็ยาก
บ่อนบ่อนรูปสันบ่ยักไปตังเลยเนาะยักตังซะบ่อนสูงเลยเนาะ
อืม
ห้าเขานั่นน่ะ <laughs> ขานเว้า <laughs> เออเว้าหยอกสิดอกเด้อพี่น้องเด้อขอโทษเว้าตั้งต้องตั้งซะบนสูงนะบ่ตั้งซะบนต่ำนี่ส่งข้อความบอกอาจารย์จอดแล้วนี่
บ่ส่งกะส่งแล้วกะอื้อบ่ส่งกะอื้อ
อ้าวยังว่าจังซั่น
แม่ ขับให้เขาแตกไอ้
เออ อ่าผู้เฮ็ดเวียกก็เฮ็ดเวียก
กินเผ็ดก็ได้ บ่กินเผ็ดก็ได้ไปเอาน้ำน้องคนเด้อ
บ่กินเฮ็ดซะได้
บ่กิน
กินเด้
บ่กินกะอื้อเออเออเออ
ดีใจ ดีใจบ่บาดดีดีใจบ่
เนี่ย
ฮะดีใจบ่ฮะบาดดีแล้วดีใจบ่
ดีใจ
บ่ได้บ่ได้คล้องคอแล้วเนาะบ่ได้พามาคล้องคอแล้วบัดนี้เนาะบ่ได้เอาพามาคล้องคอแล้วบัดนี้
ไปไล่สดอาบน้ำน่วงแม่
สิอาบบ่สิไล่ให้
บ่
ฮะ
บ่กล้าอาบหรอก
สิไลฟ์สดให้คันสิอาบนะ
อาบตัวนั้นแท้
เช็ดศพได้ขนมยายกับข้างมา
เพิ่นอาบตัวนั้นน้ำเลือดกว่า
อืม
ขี้ไม่เอา
เฮ้ยดูดูบักอันนั้นน่ะ
ขี่ไม้เอา
อืมเพิ่นขี้ไม่ซ้ำคน
เออ
มีบักก้อนมีบักนั่น
เออ
แต่เขาบ่ขี้เล่นมาให้บุดูนะบักก้อนบักก้อนแต่เพิ่นขี้ไม่ซ้ำคน
ลอยเป็นบ่ล่ะ
เป็นวะ
เออน่ะเก่งอีกอ่า
บ่เชื่อเพิ่นอาบให้เบิ่งแม่บ่เชื่อ
เอาจากน้อยค่อยสิเอาเอาเงินให้ก่อนเอาขอบใจหลายๆพี่น้องขอบใจทุกคนที่ให้เกียรติติดตามเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บุญยงก็ให้พี่น้องเบิ่งอย่างสั่นแน่เนาะเนื่องก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศอ่าอยู่ทุ่งนาแล้วอันช่องมาก็ได้เบิ่งอ่าน้องบุญยังให้ดีเนาะอันนี้เขาก็ดีใจดีใจหลายๆขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านทุกคนเนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้อ่าที่อ่าเห็นน้องบุญยังดีขึ้นนี่ก็บุญยงก็อ่าหวังว่าทุกท่านทุกคนที่อ่าได้ให้น้ำใจส่งน้ำใจให้น้องบุญยังเนาะตอนที่ไปปิ้นปัวจนฮอดมื้อนี้ก็ถือว่าคือสิดีใจอ่าหลังจากเห็นข่าวตัวนี้นะพี่น้องเนาะอ่าบุญยงก็คือประกาศเป็นข่าวเป็นข่าวให้พี่น้องฮู้เลยอ่าน้องบุญยังให้ดีแล้วเนาะเอาสำนี้แหละบ๊ายบายพี่น้องเอาไว้ติดตามบางคลิปนะบางเทื่อมีโอกาสบุญยงก็สิได้มาหาน้องบุญยังใหม่แล้วก็สิมาถ่ายอ่าคลิปวิดีโอเนาะเป็น เอ็ม วี เพลงให้เราเด้นะเอาขอบใจบ๊ายบาย
โอ้ย